สวัสดีจ้า สวัสดีจากประเทศตุรกีนะจ๊ะเนาะ ตอนนี้ก็เวลาอีก 7 นาทีก็สิ 4 โมงแลงนะจ๊ะเนาะ กำลังเฮ็ดซุปเนื้อนะจ๊ะเนาะ ซุปเนื้อของตุรกีนะจ๊ะเนาะ ซุปเนื้อของตุรกีก็อันดับแรกก็คือ ตั้งหม้อน้ำให้เดือดนะจ๊ะเนาะ ตั้งหม้อน้ำให้เดือด ใส่หอม หอมหัวใหญ่เนาะจ้ะ หอมหัวใหญ่หัวหนึ่ง เฮาก็สิมาผ่าซี่เนาะจ้ะเนาะ ผ่าซี่เฮ็ดชิ้นใหญ่ๆ เนาะจ้ะเนาะ ผ่าซี่ เพราะว่าเฮาต้องใช้เวลาตุ๋น ผู้ใดอยากเฮ็ดตอนน้อยก็ได้เนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดชิ้นน้อยๆ ก็ได้ แต่ว่าเฮาเฮ็ดชิ้นใหญ่ๆ เฮาก็ได้หย่ำได้กินนะจ๊ะเนาะ มันก็สิเปื่อยๆ เพราะว่าเวลาตุ๋นเนื้อนะ มันใช้เวลาโดน หอมมันก็สิเปื่อย เฮาก็เลยเฮ็ดชิ้นน้อย กระเทียมจักสามกีบนะจ๊ะเนาะ แล้วก็มันฝรั่งหัวหนึ่งนะจ๊ะเนาะ มันฝรั่งหัวหนึ่งนะจ๊ะเนาะ นี่มันฝรั่ง มันฝรั่งก็สิผ่าประมาณนี้นะจ๊ะเนาะ หัวหนึ่ง ผ่าประมาณนี้นะจ๊ะเนาะ มันฝรั่งนะจ๊ะ เนื้อติดมันนะจ๊ะ เนื้อติดมันกับกระดูกอ่อนนะจ๊ะเนาะ กระดูกอ่อนนะจ๊ะเนาะ ตุ๋น ตุ๋นใส่ไฟ ตอนแรกก็ใส่ไฟแฮงนะจ๊ะเนาะ พอเวลาเดือด ใส่หอมลงไป กระเทียมสามกีบ มันฝรั่งหัวหนึ่ง พอหม้อเดือดเฮาก็เอาเนื้อลงนะจ๊ะ อย่าเพิ่งใส่เกลือจ้ะ อย่าเพิ่งเติมเกลือ ถ้าเฮาเติมเกลือไปพร้อมนี่ มันสิเฮ็ดให้เนื้อเปื่อยยากจ้ะ เฮาต้มไปกับน้ำเดือดๆ ซะเกิน พอผ่านไปเวลาสักประมาณชั่วโมงหนึ่ง เฮาจั่งใส่เกลือ จั่งใส่เกลือ ใส่พริกไทยจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ ยินดี ใส่พริกไทยจักหน่อย เพราะว่ามันใช้เวลาโดนนะจ๊ะ อย่างน้อยๆ ก็ต้อง 2 ชั่วโมง เพราะว่าเฮาต้องต้มให้เปื่อยนะจ๊ะ ให้ละลายในปาก ตุ๋นให้ละลายในปากเลยนะจ๊ะ กินฮ้อนๆ นะจ๊ะ กลิ่นหอม กลิ่นหอมออกมาแล้วนะจ๊ะเนาะ อันนี้ต้มผ่านไปประมาณ 40 นาทีแล้วนะจ๊ะ 40 นาทีแล้วนะจ๊ะ 40 นาทีแล้ว คนอยู่นี่เพิ่นสิมักกินซุปนะจ๊ะ มักกินซุปหน้าหนาว เพราะว่ามันหน้าหนาว เราต้องเฮ็ดให้ร่างกายเฮาร้อนนะจ๊ะ มื้อแลงนี่ก็สิเป็นซุปกับสลัดนะจ๊ะเนาะ บางทีก็สิผัดไข่นำนะจ๊ะ จักหน่อย บ่ผัดหลายนะจ๊ะเนาะ ผัดไข่นำจักหน่อย เอาล่ะจ้ะ ซุปเนื้อนะจ๊ะเนาะ มาเด้อจ้าเด้อ มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า หนาวหนาวจ้า มื้อนี้อยู่ที่ 6 องศานะจ๊ะเนาะ หนาว ค่ำมาก็อากาศหนาว นะจ๊ะจ้ะ ประเทศไทยเฮาเป็นประเทศไทยเฮาก็กำลังเกี่ยวข้าวใหญ่กันเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะกระดูกอ่อน ประเทศไทยเฮาก็กำลังเกี่ยวข้าวใหญ่ ข้าวดอแล้วแล้ว ข้าวใหญ่ อาจ้ะ เนี่ย โอเคเนาะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ